สวัสดีค่ะ นักลงทุนทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องไอเดียลงทุนนะคะ วันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า ค่ะ เราจะมาสรุปภาพรวมตลาดหุ้นสหรัฐหลังปิดตลาดกันนะคะ ข้อมูลวันนี้เราอ้างอิงจาก Markets News ค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ
ตลาดวันนี้ดูเหมือนจะพักพักตัวลงเล็กน้อยนะคะ หลังจากที่ขึ้นมาหลายวันติด
ใช่ครับ ภาพรวมคือดัชนีหลักๆ ปรับตัวลดลงนิดหน่อย เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยปิดลบครั้งแรกเลยในรอบ เจ็ด วันทำการ ก็ลบไปประมาณ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์
อ๋อ เจ็ด วันเลยเหรอคะ
ครับผม ส่วน NASDAQ ก็ลงพอๆกันประมาณ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ Dow Jones ก็ลบไป ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ครับ
อืม ก็ถือว่าลงไม่เยอะแต่เป็นการหยุดสถิติที่ขึ้นมาต่อเนื่อง
ถูกต้องครับ มองได้ว่าเป็นการพักฐานนะครับ หลังจากที่ขึ้นมาต่อเนื่อง หก วันก่อนหน้า แล้วก็เอ่ออาจจะมีการย่อยข่าวเรื่องที่ Moody's ปรับลดเครดิตสหรัฐที่ออกมาก่อนหน้านี้ด้วย
ค่ะค่ะ แล้วก็อาจจะมีแรงขายทำกำไรออกมาบ้าง หลังจากขึ้นมาเยอะ
เป็นไปได้ครับ แต่สิ่งสำคัญคือถ้ามองภาพรวมทั้งปีเนี่ย เอส แอนด์ พี ห้าร้อย กับดาวก็ยังยืนบวกได้อยู่นะครับสำหรับปี สองพันยี่สิบห้า ส่วน NASDAQ ก็ อืม ใกล้เคียงครับ ใกล้จะกลับมาบวกแล้ว
ถ้าดูหุ้นใหญ่กลุ่มเทคโนโลยีล่ะคะ ที่ปกติจะเป็นตัวนำตลาดช่วงหลังๆ นี้เป็นยังไงบ้างคะวันนี้
กลุ่ม Mega Cap Tech ส่วนใหญ่ก็ปรับตัวลงตามตลาดครับ อย่าง Alphabet หรือ Google เนี่ย GOOG ลบไป หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ลงเยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ Nvidia เอ็น วี ดี เอ Apple เอ เอ พี แอล Amazon เอ เอ็ม ซี เอ็น พวกนี้ก็ลงราวๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Microsoft เอ็ม เอส เอฟ ที กับ Meta Meta ก็ลงเล็กน้อยครับ
แต่เห็นมีตัวที่ยังบวกได้อยู่นะคะ
ใช่ครับ มี Tesla ที เอส แอล เอ บวกขึ้นมาได้ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้น่าสนใจ เพราะการบวกต่อเนื่องเป็นสัปดาห์ที่ สี่ แล้ว
โอ้โห สี่ สัปดาห์ติดเลยแข็งแกร่งมาก มีปัจจัยอะไรพิเศษไหมคะสำหรับเทสลา
ก็ส่วนหนึ่งอาจจะมาจากข่าวที่อีลอน มัสก์ออกมายืนยันนะครับว่าจะยังนั่งตำแหน่ง ซี อี โอ ต่อไปอย่างน้อยๆ ก็อีก ห้า ปี แล้วก็แผนเรื่อง Robotaxi ที่จะเปิดตัวมิถุนายนนี้ ก็ยังเดินหน้าตามกำหนดเดิม
อ๋อ ทำให้นักลงทุนมั่นใจมากขึ้น
ใช่ครับ นักวิเคราะห์บางคนอย่างแดนไอฟส์ถึงก็บอกว่านี่เหมือนเป็นมัสก์คนใหม่ ที่ดูจะมุ่งมั่นกับเทสลามากขึ้นนะครับ
กลับมาที่ Google นิดนึงค่ะ ที่ลง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์นี้ มีประเด็นอะไรน่ากังวลเป็นพิเศษไหมคะ นอกจากเรื่องตลาดโดยรวม
ก็ยังเป็นเรื่องเดิมๆที่นักลงทุนจับตาครับ คือเรื่อง เอ ไอ อย่าง Gemini ว่า เอ๊ะ มันจะส่งผลกระทบกับธุรกิจ Search เดิมของเขามากน้อยแค่ไหน แม้ว่าทาง Morgan Stanley จะออกมาให้ความเห็นว่าจริง ๆ Gemini อาจจะมีข้อได้เปรียบเชิงพาณิชย์ที่คนอาจจะยังมองข้ามไปก็ตาม แต่ความกังวลเรื่อง Search กับเรื่องที่ถูกฟ้องร้องผูกขาดก็ยังกดดันอยู่ครับ
เข้าใจค่ะ ทีนี้มาดูในฝั่งดาวโจนส์กันบ้าง มีหุ้นตัวไหนน่าสนใจเป็นพิเศษไหมคะ
มี Home Depot เอช ดี ครับ ที่รายงานผลประกอบการออกมา รายได้เนี่ยสูงกว่าที่คาดการไว้นะครับ แต่ว่ากำไร ต่ำกว่าคาดเล็กน้อย
อ้าวเหรอคะ แล้วราคาหุ้นเป็นไงคะ
ปิดลบไป ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็ทาง ซี เอฟ โอ เขาก็ออกมาบอกว่าจะพยายามรักษาระดับราคาขายปัจจุบันเอาไว้โดยทั่วไป
อืม อันนี้อาจจะสะท้อนภาพกำลังซื้อผู้บริโภคได้เหมือนกันนะคะว่าอาจจะเริ่มตึงๆหรือเปล่า
ก็เป็นไปได้ครับ สัญญาณจากฝั่งผู้บริโภคดูจะอืมผสมผสานกัน อย่าง Home Depot อาจจะเริ่มเห็นแรงกดดัน แต่ว่าหุ้นอย่าง United Health ยู เอ็น เอช เนี่ยกลับฟื้นตัวได้ดีนะครับ บวกไปเกือบ สองเปอร์เซ็นต์
ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้มีข่าวเรื่อง ซี อี โอ ลาออก แล้วก็มีเรื่องสอบสวนจาก ดี โอ เจ ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แต่ดูเหมือนว่าตลาดอาจจะมองข้ามประเด็นนี้ไปแล้ว หรืออาจจะคาดว่าผลกระทบจริง ๆ อาจจะไม่รุนแรงเท่าไหร่ก็เลยมีการซื้อกลับเข้ามา
ค่ะ มาดูฝั่งหุ้นที่เคลื่อนไหวหวือหวากันบ้างดีกว่าค่ะ ตัวที่ลงแรงสุดใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย วันนี้คือตัวไหนคะ
เป็น Fair Isaac ครับ หรือ FICO ตัวย่อ FICO อันนี้ลงแรงสุดเลยครับ ลบไปถึง แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
โห เยอะมาก เกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย
อันนี้มีประเด็นมาจากความเห็นของผู้อำนวยการ เอฟ เอช เอฟ เอ ครับ ซึ่งเป็นหน่วยงานกำกับดูแลสินเชื่อที่อยู่อาศัยของสหรัฐนะครับ เขาออกมาแสดงความกังวลเกี่ยวกับเรื่องราคาค่าบริการของ FICO แล้วก็เหมือนจะสนับสนุนให้มีทางเลือกอื่น ๆ ในการประเมินเครดิตที่มันเอ่อคุ้มค่ากว่านี้
อ๋อ ก็เลยกระทบกับไฟโก้โดยตรงเลย
ใช่ครับ กระทบความเชื่อมั่นโดยตรงเลย นอกจาก FICO ก็มี เอ อี เอส Corp เอ อี เอส ที่ลบไป สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์อันนี้ Jefferies เขาปรับลดคำแนะนำเป็น underperform เพราะมองว่า valuation สูงไป แล้วก็มีความไม่แน่นอนบางอย่าง
แล้วก็มีกลุ่มเรือสำราญด้วยใช่ไหมคะที่ลง
ครับผม Norwegian Cruise Line เอ็น ซี แอล เอช ลบไป สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์อันนี้ Truist เขาปรับลดเป้าหมายราคาลง เพราะกังวลเรื่องความเชื่อมั่นผู้บริโภค ว่าอาจจะกระทบกับความต้องการเดินทางด้วยเรือสำราญได้
อืม ก็เป็นอีกสัญญาณที่เชื่อมโยงกับเรื่องกำลังซื้อผู้บริโภคเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับผม
แล้วฝั่งบวกแรงๆล่ะคะ มีตัวไหนเด่นๆบ้าง
เด่นสุดใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย วันนี้ต้องยกให้โมเดอร์นาครับ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ บวกแรงถึง หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว
โอ้โห มีข่าวดีอะไรคะโมเดอร์นา
อันนี้เป็นผลบวกจากที่ เอฟ ดี เอ หรือ อย. ของสหรัฐนะครับ เขาออกแนวทางใหม่เกี่ยวกับวัคซีน booster ซึ่งแนวทางใหม่เนี่ยไม่ได้กระทบกับตลาดหลักเดิมของโมเดอร์นาที่เป็นกลุ่มผู้สูงอายุหรือกลุ่มเสี่ยงเท่าไหร่
อ๋อ นักลงทุนก็เลยคลายกังวล
ประมาณนั้นครับ นอกจากนั้นก็มีกลุ่มร้านค้าปลีกราคาประหยัดอย่าง Dollar Tree ดี แอล ที อาร์ กับ Dollar General ดี จี ที่บวกกันแรง สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์
สองตัวนี้ได้ประโยชน์จากอะไรคะ
คาดว่าน่าจะได้อานิสงส์จากความเห็นของ ซี อี โอ Walmart นะครับ ที่พูดถึงว่าอาจจะต้องมีการขึ้นราคาสินค้า เพราะผลกระทบจากภาษีศุลกากร นักลงทุนก็เลยอาจจะมองว่า เอ๊ะ แบบนี้ลูกค้าอาจจะหันไปเข้าร้าน Dollar Tree หรือ Dollar General มากขึ้น เพื่อหาสินค้าราคาถูกแทน
อ๋อ เป็นไปได้ค่ะ แล้วก็มี Regeneron R E G N บวก สามจุดสองเปอร์เซ็นต์อันนี้มีข่าวเรื่องซื้อกิจการ
ใช่ครับ มีข่าวว่าตกลงที่จะเข้าซื้อ twenty-three and me ในกระบวนการล้มละลายครับ
มีอีกตัวที่บวกแรงมาก D-Wave Quantum คิว บี ที เอส ใช่ไหมคะ บวกตั้ง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์น่ะ
ครับผม คิว บี ที เอส บวกแรงมาก อันนี้เพราะเขาเปิดตัวคอมพิวเตอร์ควอนตัมรุ่นใหม่ Advantage ทู ครับ
ควอนตัมคอมพิวเตอร์ เรื่องนี้มันสำคัญยังไงคะ ทำไมหุ้นถึงบวกแรงขนาดนี้
คือ D-Wave เขาอ้างว่า Advantage ทู เนี่ยมีความสามารถในการแก้ปัญหาบางประเภทได้เหนือกว่าซูเปอร์คอมพิวเตอร์แบบเดิมๆ ที่เราใช้ จี พี ยู กันอยู่ แม้ว่าเทคโนโลยีควอนตัมมันจะยังเอ่อค่อนข้างใหม่มาก แต่การเปิดตัวครั้งนี้ก็สร้างความตื่นเต้นให้นักลงทุนที่มองหาโอกาสเติบโตแบบก้าวกระโดดในอนาคตนะครับ
น่าสนใจมากค่ะ กลับมาที่หุ้นรายตัวอื่น ๆ บ้าง อย่าง Strategy หรือ MicroStrategy เดิม เอ็ม เอส ที อาร์ เป็นยังไงบ้างคะ ยังตาม Bitcoin อยู่ไหม
ยังเคลื่อนไหวตามบิตคอยอย่างใกล้ชิดครับ ล่าสุดก็เพิ่งประกาศซื้อบิตคอยเพิ่มอีก ตอนนี้รวมๆแล้วถืออยู่ประมาณ ห้าแสนเจ็ดหมื่นหกพันสองร้อยสามสิบ บี ที ซี มูลค่าก็ราวๆ หกจุดหนึ่ง หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ
โอ้โห เยอะมาก
ครับ ราคาหุ้นก็ขึ้นมาจากจุดต่ำสุดเมื่อเดือนเมษายนประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว แต่มีข้อสังเกตคือปริมาณการซื้อขายช่วงหลังๆ เริ่มเบาบางลง ราคาปิดล่าสุดอยู่แถวๆ สี่ร้อยสิบเจ็ด ดอลลาร์ กำลังทดสอบแนวต้านแถว สี่ร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ครับ ส่วนแนวรับอาจจะมองแถว สองร้อยสามสิบ กับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ดอลลาร์
แล้วเทสลาที่เราคุยกันตอนต้น มีแนวรับแนวต้านที่น่าสนใจไหมคะ ราคาล่าสุด สามร้อยสี่สิบหก ดอลลาร์
ครับ เทสลาราคาล่าสุด สามร้อยสี่สิบหก ดอลลาร์ หลังบวกมา ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ดูเหมือนกำลังพยายามจะผ่านแนวต้านสำคัญแถวๆ สี่ร้อยสามสิบ ดอลลาร์ครับ ส่วนแนวรับอาจจะมองที่ สองร้อยแปดสิบเก้า แล้วก็ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ดอลลาร์
มีหุ้นตัวไหนอีกไหมคะ ที่น่าจับตาก่อนประกาศผลประกอบการ
มี Ulta Beauty ครับ ใกล้จะประกาศผลประกอบการแล้ว ทาง Oppenheimer เขายังคงคำแนะนำ Outperform อยู่นะครับ เขาชี้ว่าปกติแล้วผู้บริโภคไม่ค่อยลดการใช้จ่ายกับสินค้ากลุ่มความงามเท่าไหร่ แม้ว่าเศรษฐกิจจะไม่ค่อยดีนักก็ตาม
อ๋อ เป็นสินค้าที่ค่อนข้างจำเป็นสำหรับบางคนนะคะ
ประมาณนั้นครับผม ส่วนอีกตัวที่มีข่าวคือ Viking Holdings วี ไอ เค หุ้นเรือสำราญอีกตัว อันนี้ร่วงไปเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์
อ้าว ทำไมล่ะคะ ผลประกอบการไม่ดีเหรอ
ผลประกอบการจริง ๆ ก็ออกมาดีนะครับ แต่ว่าตัวเลขจำนวนผู้โดยสารในไตรมาสแรก ต่ำกว่าที่คาดการไว้ค่อนข้างมากครับ
อ๋อ เข้าใจค่ะ แล้วมีข่าว Pony เอ ไอ ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ Pony เอ ไอ หุ้นบวกขึ้นมาได้หลังรายงานรายได้ไตรมาสหนึ่งโตขึ้น จากบริการ Robotaxi ที่เขาเป็นพันธมิตรกับ Uber อยู่ครับ
ค่ะ ทีนี้มาดูภาพรวมสินทรัพย์อื่น ๆ บ้างค่ะ พวกพันธบัตร คริปโต ค่าเงินเป็นยังไงบ้าง
ครับ อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ สิบ ปี ขยับขึ้นเล็กน้อยครับ มาอยู่ที่ สี่จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์
อืม ก็ยังทรง ๆ นะคะ
ครับผม ส่วนบิตคอยน์ซื้อขายกันอยู่แถวๆหมื่นหกพันสี่ร้อย ดอลลาร์ ก็เข้าใกล้ระดับสูงสุดเดิมที่เคยทำไว้แถวๆหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์
โอ้ ใกล้จะทำ all time high อีกแล้ว
ครับ มีลุ้นครับ ด้านค่าเงินดัชนีดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลง ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ หนึ่งร้อยจุดศูนย์สาม ส่วนสินค้าโภคภัณฑ์ทองคำปรับตัวขึ้น หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ไปอยู่ที่ สามพันสองร้อยเก้าสิบห้า ดอลลาร์ต่อออนซ์ ส่วนน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ลดลงเล็กน้อย ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับ อยู่ที่ หกสิบสองจุดหกสอง ดอลลาร์ต่อบาร์เรล
สรุปแล้ววันนี้ตลาดโดยรวมอาจจะดูเหมือนแค่พักฐานธรรมดา แต่พอไปดูการเคลื่อนไหวรายตัวแล้วมันก็เผยให้เห็นภาพที่ซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยนะคะ
ใช่ครับ
ทั้งเรื่องผลกระทบจากนโยบาย การคาดการณ์เกี่ยวกับผู้บริโภค แล้วก็ความคาดหวังกับเทคโนโลยีใหม่ ๆ ด้วย
ถูกต้องเลยครับ เราเห็นการเอ่อเหมือนการต่อสู้กันอยู่ระหว่างพลังของนวัตกรรมใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ ใน Google หรือ Quantum Computer ใน D-Wave กับอีกด้านหนึ่งก็คือความท้าทายจากภาวะเศรษฐกิจ และก็ความเชื่อมั่นของผู้บริโภค ที่มันสะท้อนออกมาผ่านหุ้นอย่าง Home Depot หรือ Norwegian Cruise Line ซึ่งเป็นภาพที่เราคงต้องติดตามดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดครับ
ก็น่าคิดเหมือนกันนะคะว่า ท่ามกลางความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่มันดูน่าตื่นเต้นมากๆ แบบนี้เนี่ย อะไรคือสัญญาณเตือนที่เราอาจจะไม่ควรมองข้ามเกี่ยวกับสุขภาพที่แท้จริงของเศรษฐกิจกันแน่ อันนี้ก็เป็นคำถามทิ้งท้ายให้ลองไปขบคิดกันดูนะคะ
ครับผม
สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันจนจบนะคะ หากเนื้อหาวันนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ และถ้าอยากสนับสนุนช่องของเราเพิ่มเติม อย่าลืมสมัครเป็นสมาชิกช่องไอเดียลงทุน เพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆก่อนใครค่ะ
แล้วพบกับไอเดียการลงทุนใหม่ ๆ ได้อีกครั้งในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เพื่อนๆนักลงทุนสามารถสนับสนุนช่องไอเดียลงทุน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ด้วย สี่ ช่องทางง่ายๆ ดังนี้ หนึ่ง กดติดตามกดไลค์กดแชร์ หรือคอมเมนต์ใต้คลิป สอง สมัครเป็นสมาชิกช่องเพียง ห้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้น สาม ผ่าน คิว อาร์ Code พร้อมเพย์ตามที่แสดงในหน้าจอนี้ และ สี่ ผ่าน